การให้การศึกษาถือว่าเป็นการให้สิ่งสำคัญที่สุด เพราะเป็นการหล่อหลอมวางรูปแบบให้แก่อนุชน ทั้งทางความรู้ความสามารถ ทั้งทางจิตวิญญาณ ผู้มีหน้าที่ให้การศึกษาทุกตำแหน่งหน้าที่ จึงมีความรับผิดชอบอย่างยิ่งต่อชาติบ้านเมือง ในการสร้างพลเมืองที่ดี พระบรมราโชวาทในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชบรมนาถบพิตร
เราจะครองแผ่นดินโดยธรรม คือถ้อยคำที่พระองค์ทรงให้ไว้ ช่างแสนจะโชคดีที่เกิดเป็นคนไทย
หน้าที่ของครูนั้นเป็นหน้าที่ที่มีความสำคัญยิ่ง เพราะเป็นการปลูกฝังความรู้ความคิดและจิตใจให้แก่เยาวชน เพื่อที่จะได้เติบโตขึ้นเป็นพลเมืองที่ดีและมีประสิทธิภาพของประเทศชาติในการข้างหน้า ผู้เป็นครูจึงจัดได้ว่าเป็นผู้มีบทบาทอย่างสำคัญในการสร้างสรรค์บันดาลอนาคตของชาติบ้านเมือง พระบรมราโชวาทพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว โรงเรียนบางปลาม้าสูงสุมารผดุงวิทย์จัดตั้งขึ้นครั้งแรกเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเอ็ด โดยท่านขุนสูงสุมารเขตเพนจุลโพ กำนันตำบลจระเข้ใหญ่ อำเภอบางปลาม้าจังหวัดสุพรรณบุรี สร้างขึ้นในพื้นที่ราชพัสดุ เนื้อที่ทั้งหมดประมาณ สิบ ไร่เศษ ด้วยทุนทรัพย์ส่วนตัว เป็นจำนวนเงินทั้งสิ้น สี่พัน บาท แบบอาคารไม้ใต้ถุนสูงยาว ยี่สิบสี่ เมตร ใช้เป็นห้องเรียนได้ สาม ห้อง เดิมทีมีฐานะเป็นโรงเรียนประชาบาล เปิดสอนตั้งแต่ชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งถึงชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ มีนักเรียนประมาณ หนึ่งร้อย คนเศษ เนื่องจากอำเภอบางปลาม้าที่ทำการอำเภออยู่ใกล้กับตัวจังหวัด การศึกษาในระดับสูงขึ้น นักเรียนจึงต้องไปเรียนในตัวเมือง จนถึงปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า โรงเรียนบางปลาม้าสูงสุมารผดุงวิทย์ จึงได้ยกฐานะขึ้นเป็นโรงเรียนประจำอำเภอ เปิดทำการสอนตั้งแต่ชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบหก ทางราชการพิจารณาเห็นว่า สถานที่โรงเรียนหลังเดิมคับแคบจะขยายออกไปก็ติดแม่น้ำ และสถานที่ราชการไม่เหมาะสมกับสภาพของโรงเรียนที่มีนักเรียนจำนวนมาก ทางราชการจึงจัดซื้อที่ดินติดกับถนนสายบางปลาม้าสุพรรณบุรี เป็นเนื้อที่ทั้งหมด สี่สิบ ไร่ ปัจจุบันถูกถนนตัดผ่านเหลือพื้นที่ สามสิบสี่ ไร่สองงาน เพื่อขยายโรงเรียนไปอยู่แห่งใหม่ ปัจจุบันโรงเรียนบางปลาม้าสูงสุมารผดุงวิทย์มีอาคารเรียนจำนวน ห้า หลัง อาคารอุตสาหกรรม หนึ่ง หลัง อาคารเกษตร หนึ่ง หลัง อาคารคหกรรม หนึ่ง หลัง หอประชุม สอง ชั้น หนึ่ง หลัง หอประชุมใหญ่ หนึ่ง หลัง ห้องสุขาชายหญิง เจ็ด หลัง แฟลตบ้านพักครู แปด หน่วย หนึ่ง หลัง บ้านพักครู ห้า หลัง ห้องสมุดเฉลิมพระเกียรติ เรือนภูมิปัญญา ศาลาแม่บวย ห้องกิจการนักเรียน เป็นต้น อดีตโรงเรียนบางปลาม้าสูงสุมารผดุงวิทย์มีผู้บริหารดำรงตำแหน่ง ยี่สิบ คน พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ถึง พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ มีการพัฒนาโรงเรียนอย่างต่อเนื่อง มีการปรับปรุงห้องสมุด ห้องเรียน Resource Center จัดสร้างเรือนภูมิปัญญาไทย จัดสร้างรั้วรอบโรงเรียน ปรับปรุงถนนคอนกรีตภายในบริเวณโรงเรียน และมีการปรับปรุงห้องน้ำนักเรียนชายหญิง จัดสร้างโดมและที่นั่งอ่านหนังสือของนักเรียน จัดทำป้ายโรงเรียนให้เกิดความสง่างามห้องประชุมดรวินัยสารสุวรรณ บริการนักเรียนและชุมชนอย่างต่อเนื่อง พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ ถึงปัจจุบัน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ได้ดำเนินการตามปณิธานของการจัดการศึกษาให้กับเยาวชนคนดีศรีสุพรรณ ให้มีความรู้ความสามารถ โดยดำเนินการตอบสนองตามนโยบายการจัดการศึกษาของสำนักงานการศึกษาขั้นพื้นฐานกระทรวงศึกษาธิการ ที่มุ่งให้จัดการศึกษาขั้นพื้นฐาน เป็นผู้นำทางด้านคุณธรรม วิชาการ ชุมชน เสริมสร้างทักษะอาชีพในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด
พวกเราเยาวชนเชื้อชาติชาวไทยเรามาพร้อมใจเบิกบาน ร่วมสายโลหิ ล้วนสิทธิ์สูงสุมานรื่นเริงสำราญทั่วหน้า ดวงใจเรามันตั้งสถานศึกษาไม่รู้โรยราชั่วฟ้าดินสลาย เรารักกันมั่นไว้ ในดวงใจอาวรณ์เพื่อชาติเพื่อศาสตร์เพื่อกษัตริย์ธรรมนูญเรามาเพิ่ม
วิสัยทัศน์ของโรงเรียน โรงเรียนบางปลาม้าสูงสุมารผดุงวิทย์ มีคุณภาพตามมาตรฐานสากล บนพื้นฐานความเป็นไทย ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง พันธกิจ บริหารงานเป็นระบบ ครูเป็นครูมืออาชีพ นักเรียนเป็นคนดี เป็นคนเก่ง มีจิตอาสา มีคุณภาพตามมาตรฐานสากล ประสานสัมพันธ์ชุมชน บนพื้นฐานการใช้เทคโนโลยี เป้าประสงค์ นักเรียนเป็นคนดี เป็นคนเก่ง เห็นแก่ประโยชน์ส่วนรวม อัตลักษณ์ ลูกสูงสุมาน ยิ้มไหว้ ทักทายแบบไทย เอกลักษณ์ ประพฤติดี มีมารยาทงาม ตามแบบไทย ภายใต้การบริหารงานแบบมีส่วนร่วม โดยมีท่านนายกสมพงษ์สุนทรธรรม ประธานคณะกรรมการสถานศึกษา และคณะกรรมการจำนวน สิบห้า ท่าน นางสุคนตีระวัฒนประภา ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการคนปัจจุบัน มีรองผู้อำนวยการ สี่ คน หัวหน้ากลุ่มงาน ห้า คน มีคณะครูและบุคลากรจำนวน หนึ่งร้อยสิบสอง คน ลูกจ้างประจำและชั่วคราวจำนวน สิบสี่ คน จำนวนนักเรียน สองพันยี่สิบ คน โรงเรียนได้เข้าร่วมโครงการโรงเรียนมาตรฐานสากล และโรงเรียนคุณภาพประจำตำบล ด้านระบบการบริหาร